ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนอ่ะ
ไปทำธุระพาไปทำธุระ
อะไรวะ
สองพูดผิดส่งมา
รู้อะไรอ่ะ
ไปเป็นชื่อเขียว
อืม ไม่ตัดสินใจแล้วใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ก็ผมก็ยังอยู่นะไม่ได้ไปไหนนะแต่ยังอยู่ในเมือง ผม ก็พี่คิดดูดิพี่พี่ลองเข้ามาดูใน YouTube ลองมาดูคลิปผมอะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่อะผมไปทำคลิปซันต้าและทำในเมืองอะ ทำเกี่ยวกับเกมอะ อ่ะอันนั้นหนึ่งคลิปเดือนธันวา
อืม
ไอ้ส่วนแซลมอนต้นเดือนมกรา
อ่า
หรือว่าเดือนละคลิป เงิน YouTube ออกมาจากแบบสองแสนสามแสนเหลือรู้ไหมแบบอันเก่าๆอ่ะเหลือเหลือแบบออกทุกวันเนี้ยแปดหมื่น
อืม
แปดหมื่นห้า
ก็ ก็ก็ก็ยังมีพี่พี่ช่วยอยู่ไง
อ่าใช่ใช่ครับไม่ไม่ไม่พี่มันมันมัน
ใช่
จะพูดยังไงมันมีอีกอย่างเดี๋ยวมันมันต้องคุยหลังกล้องด้วยอ่ะมันไม่มันอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะมันเป็นเกี่ยวกับงานที่
มัน รู้
ที่ผมต้องทำ
แล้ว ยังไงอ่ะแล้ว
ผมก็อยู่ในเมืองนี่แหละผมก็ยังอยู่ในเมืองเอาไว้แบบ
พี่ถาม พี่ถาม
ให้ผมก็เลยบอกคุยกับหมึกไปแล้วช่วงกลางวันว่าเออให้น้องมันทำแทนก่อน
พี่ พี่ถาม
อาจจะแบบ
พี่ถามได้ไหมประโยคเดียว
อ่าได้ได้ครับ
จะทิ้งพี่ไปแล้วเหรอ
ทิ้งไปไหนพี่ผมบอกว่าผมยังอยู่ผมยังอยู่ในเมืองนี่แหละยังอยู่กับพี่ก็เข้ามาอยู่กับน้องแต่แค่ว่ารถแบบว่าแบบปัญหาในเมืองเข้าแก๊งมาเอ้ยเอ้ยเข้าเมืองมาปุ๊บ มีปัญหาแก๊งอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหนื่อยพี่มันวนลูปชีวิต
อืมก็เข้าใจก็ ก็
แต่ก็ยังอยู่ก็เข้ามาหาพี่เหมือนเดิม
ก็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 พี่มาตรงนี้ก็เพราะมึงไงก็ นั่นแหละพี่ก็บอกแล้วว่าที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายพี่มาที่นี่ก็เพราะมึงเพราะน้อง กูไปอยู่ไหนมาก็กลับมาหามึงแล้วนี่ไงพี่ก็บอกว่าที่นี่จะเป็นแก๊งสุดท้ายแล้วก็เป็นเมืองสุดท้ายที่พี่อยู่ถ้า ถ้าไม่งั้นพี่ก็เลิกเล่นอืม
ไม่ผมผมผม ผมก็กลับมาแต่ผมกลับมาช่วงเดือนเมษาหลังเมษาเลยผม
ได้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 
จะกลับ ใช่แต่ว่า นั่นแหละพี่ก็รอดูเอาแล้วกันมันมัน
อืมอืมอืมถ้าน้องตัดสิน
ปวดหัวเติ๊บอ่ะ
ถ้าน้องตัดสินใจแล้วพี่พี่ไม่ติดพี่แบบเคารพการตัดสินการตัดสินใจของน้องทุกอย่างอยู่แล้วครับไม่ไม่ติดเลย ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ให้ให้ทำไงให้เอาออกเหรอหรือว่ายังไงแชทไป
อืม
หัวเขียว
ใช่ มา
มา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  ไหนอะ
อ่าฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้อ่าอ่าเอานี่ชื่อเขียวแทนครับ แทนผม
ห่วยแยกไปเติบโตอีกแล้วเหรอ
หรือพี่จะไปกับผมไหมล่ะ
ไปไหน
ก็ยังอยู่ในเมืองนี่แหละก็หาอะไรเล่นเนี่ย มันก็มีอะไรเล่นหลายอย่างแค่แบบว่า ไม่ต้องรับรู้แบบเรื่องเกี่ยวกับแก๊งเราก็ได้พักแต่ว่าเราก็มีแก๊งถ้าเราอยากเล่นเรามีปัญหา ปัญหาจริงอยากตีอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับมาได้
แล้ว แล้วมึงคิดดูนะถ้าแล้วมึงกับกูกูก็อยากจะไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบ
ตามมาเด้อ
แบบ
อืม
แบบเราไปคู่อย่างเงี้ยแล้วแก๊งมันจะไม่พังเหรอ
ผม อืมก็ก็ถามดูเพราะว่าบางบางครั้งแบบ
อะไรคะ
อ่าหนึ่งเก้าหกสี่ครับ
มันก็เหนื่อยอ่ะพี่ก็เหนื่อยอ่ะผมก็เข้าเข้ามา
พี่ กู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 ก็เหนื่อยเออ
ใช่ดีกว่าเราอยู่สล็อตแล้วคาไว้แล้วแบบไม่มาปุ๊บ
เออ เราก็ยังพี่ก็อยากหัวเราะอ่ะพูดตรงๆนะหลังๆมา story เราไม่ค่อยหัวเราะไง
เออมัน มันดูมันเครียดไปหมดไหนคนไม่เข้าอีกงอมอีก
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสภาขอบคุณครับ
อืม
อืม
ถ้าออก
เรียบร้อย
ก็ยัง
ไป
ครับ
มันก็ยังเล่นอยู่ในเมืองเนี่ยผมก็หาอะไรทำก็ก็แก๊กๆอ่ะ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าออกไปแล้วก็มันก็ไปขำๆเฮฮาได้พี่ก็อยากขำๆเว้ยเพราะว่า
ผมก็หาอะไรทำ
ก็แบบเราก็เครียดกับเรื่องงานมาเยอะแล้วอะถ้าให้มาแบบ ก็ยอมรับว่าแบบเล่นแก๊งแล้วมันก็มันก็เครียดอะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวพี่มานี่ก่อน
อืม เอากูออกด้วยอีกซะ ครับ
อืมอีกอย่างพี่ก็มีเพิ่งมีตัวเล็ก ด้วยถูกไหม
ก็ถ้าพี่มีตัวเล็กอะตอนเนี้ยครอบครัวพี่ก็มาแล้วว่าพี่ก็มา stream ได้ประมาณแบบแบบ แบบสองทุ่มจนถึงแบบ
อืม เที่ยงคืนเหรอหรือว่า
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอเล่นได้ประมาณเนี้ย
เออก็เหมือนกันผมก็มาเวลาแบบนั้นเหมือนกันก็
อืม
มาหาอะไรเล่นหาคอมมูเล่นเอาอะ
รู้
พักในมุมแก๊ง
แต่ว่าเราก็ต้องพี่ก็ต้องพี่ก็ห่วงแก๊งไงว่าแบบเอาแล้วพวกไอ้บัสพวกไอ้ไซพวกไอ้หมึกอะไรมันจะไม่งอมหรอถ้าเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราเราไม่ได้เราไม่ได้หนีมันเพื่อแบบยุบแก๊งไปทำแก๊งใหม่มันไม่เหมือนแบบว่าเราย้ายเมืองนะพี่เรายังอยู่ที่เดิมเรายังอยู่ในในใน
อ่า
smd ที่เดิมแค่เราออกออกมาเยียวยาของเราเอง
ก็ได้ถ้าคือ
เออแต่เรายังเล่นอยู่ในเมืองนะผมไม่ได้แบบว่าเออกูเลิกไปแล้ว
นึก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 ออกนึกออกนึกออก
อ่าประมาณนั้น
คือบึก
ก็เป็นห่วงพี่ด้วยไงเดี๋ยวแบบเออตัวปะลอยลำอยู่คนเดียวอย่างน้อยเนี่ยมันไม่ติดไม่ติดแก๊งเราก็คุยได้ทุกคน ไม่เกลียดกัน แต่ถ้ามีแก๊งมาตอนไหนมันก็อาจจะ ตามนั้นอ่ะพี่ก็รู้อยู่เพราะว่าแก๊งมันก็คืออาจจะไม่มีถูกกันอาจจะมีถูกกันแบบอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าเราเป็นประชาชนเราคุยได้ทุกคน
เออก็รู้ แล้วก็ไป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 กลับไปแบบยุคเดิมเหรอปั่นปั่นเดิมเดิมๆหัวเราะ
น้องๆใช่ครับแต่ในเมืองตัวเอง
จีบสาวเฮฮา
ใช่ ก็หาคอมมูเล่นอ่ะ
ก็เอาตรงๆอ่ะก็คือ ที่พี่เริ่มเล่นมา
หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ
ตั้งแต่พี่ตั้งแต่แบบพี่เริ่มเล่นมาพี่ก็ชอบสไตล์นั้นอยู่แล้วคือแบบปั่นๆคนหัวเราะจีบสาวขอเบอร์โทรคุยมั่วซั่วมั่วลี่มั่วลี่ไปอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อะไรนะพี่
อืม
อืม
พี่ก็อยู่
วันนี้
อยู่ได้ถ้า
วันนี้พี่
อ่ะ
ยังไงนะพี่คือยังไงนะ
ก็คือ จุดประสงค์ที่พี่เข้ามาเล่นเกมอ่ะพี่ต้องการความสุขนึกออกไหมพี่แบบไม่อยากเครียด นึกนึกถึงอันนี้อันนี้แบบเปิดใจเลยนะนึกถึงตอนที่เราแบบเราไม่
ครับ
stream แล้วเราต้องเข้าเมืองมาห้าโมงแล้วเราต้องมาหลบไดมอนด์เฮดอยู่ในน้ำได้ไหม มัน
ใช่ผมผมคิดเหมือนพี่เอาง่ายพี่คิดยังไงผมผมเหมือนกันกับพี่เป๊ะเลย
จังหวะจังหวะจังหวะ อืม จังหวะตอนนั้นอ่ะพี่แบบพี่ท้อเลยนะพี่แบบพี่ไม่ได้ทำงานอืม
มันมันไม่มันไม่ควรทำอ่ะมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่คือแบบ ห้าโมงรวมอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบมันก็กระทบ
ไอ้ แพ้มันแพ้ได้เนาะแต่ว่ามันแพ้ด้วยการคนไม่ครบอ่ะมันมันดูเล่นแล้วไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะมันต้องแบบไม่ไม่
ใช่
stream เพื่อแบบมาเล่นกันอ่ะมันไม่มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่แล้วเราแบบเราก็แบบหนีเหมือนหมาหมาเลยหนีเหมือนหมาแล้วแบบทุกคนห้าม stream อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
เราให้พี่เปาเล่นยังไงอ่ะพี่เปาเล่นโดยไม่ stream อ่ะมันเล่นไม่ออกเว้ย
เข้าใจครับเข้าใจ
ถามว่าแบบถามว่าเครียดไหมเครียดถามว่า อยากหัวเราะไหมมันก็อยากหัวเราะเพราะว่า
ครับ
เราเราเจอเรื่อง ภายนอกมาเครียดๆอ่ะเยอะแล้วเราเล่นเกมเพื่อแบบ การแบบผ่อนคลายอยากมีแบบให้มันหัวเราะมากกว่ามันไม่มีใครอยากมานั่งงอมหรอกรวมถึงแบบ คนดูด้วยคนดูก็คงแบบ ไม่มีใครอยากมานั่งงอมอ่ะ อืม พี่ก็ใจหายที่ที่ที่น้องจะออก แต่ว่าแบบ ถ้าถ้าน้องจะออกก็ก็ได้อะพี่ก็จะอยู่คุมให้แต่ว่า ถ้าน้องบอกว่าเออพี่ไปอยู่กับผมไหมแบบไปเฮฮาด้วยกันก็ คือมันมันไม่เห็นแก่ตัวนะ พี่มองว่าพี่พี่เห็นแก่คนอื่นมาเยอะแล้ว
อืม
ถูกไหม
ใช่เหมือนกันเหมือนกันกับผมเลย
อ่ะ พี่เห็นแก่คนอื่นมาเยอะแล้วพี่แบบทุ่มเทให้คนอื่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราแบบ ไม่ไม่ไม่แบบไม่รักตัวเองบ้างหรือว่าแบบทำให้ตัวเองแบบมีเสียงหัวเราะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
อืมถ้ามึงบอกว่าถ้าน้องบอกว่าน้องแบบออกไปแล้วเออน้อง เราไปปั่นคนกันเราไปเล่นกัน มันก็โอเคพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ผมผมคือผมไม่ได้ไปที่อื่นนะเพราะว่ามันก็เป็นเมืองของเราเองพี่ก็มาอยู่กับผมอย่างเงี้ย
เออ
เออเข้าเข้าใจคือคือแบบว่ามันมันไปไหนไม่ได้แล้วมันก็เป็นเมืองสุดท้ายของเราแล้วเหมือนกันผมว่าถ้าจะย้ายเมืองอะผมก็ไม่น่าไปแล้วอะมันมัน
ได้ ถูก มันเป็น มึงฟังกูนะมันเป็นแก๊งสุดท้ายเมืองสุดท้าย
ใช่
แล้วก็อยู่ที่นี่เป็นที่สุดท้ายถ้าไม่อยู่อีกก็คือเลิกเล่นมึงจะไม่เห็นกู stream อีกแล้วกูจะไม่ไปพี่จะไม่มีวันไปอยู่เมืองอื่นอีกแล้วอันเนี้ยพี่พูดเลย
อื ม
เอออาจจะไปเดินเล่นแต่ไปเดินเล่นได้
ใช่ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือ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 นกันกับผมอะ
อืม
ผมก็ไม่ได้ว่าจะออกไปปุ๊บผมก็จะแบบไม่ stream นะมันก็ stream เพราะมันก็เป็นงานของเราถูกไหมพี่ก็เป็นงานแต่เราก็มอบมอบ
ถูกถูก
มอบอะไรให้คนดูบ้างไม่ใช่แบบว่าให้คนดูมานั่งงอมเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยโอ้แข็งไม่เข้า
ก็ใช่ไง
อันนี้ไม่มา
นี่
เล่นปุ๊บคนไม่ครบให้เขามานั่งงอมแล้วเขาแบบไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยกับเราอ่ะในการที่เราไม่
ใช่ก็ก็ก็
stream อ่ะ
ก็พี่ stream มาสองชั่วโมงเมื่อกี้พี่ยังยังไม่หัวเราะเลย ก็รู้ตั้งแต่รู้เรื่องที่จะออกตั้งแต่เย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่น้องอ่ะน้องจะพาเราก็ เราไม่ได้เพิ่งเจอกันอ่ะเราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งแต่แบบแท็กซี่ตั้งแต่เมืองแฟมตั้งแต่กี่เมืองตั้งแต่กี่ที่กี่ที่อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
แล้ววันหนึ่งอ่ะฟังพี่นะแล้วเราวันหนึ่งอ่ะพี่ไปอยู่ที่อื่นอ่ะแล้วพี่กลับมา พี่ก็อยากมากลับมาอยู่กับน้องเหมือนเดิมแล้ว คือพูดตรงๆเลยคือ ก็แบบไม่ได้อยากให้แบบ ทิ้งกันไปอีกอะไรประมาณเนี้ย เอาง่ายๆอ่ะถ้าแบบ มีโอกาสได้เจอกันแล้วอ่ะ ได้กลับมาเจอกันแล้วอ่ะ ก็ไม่อยากจะไปไหนเพราะว่าช่วงที่พี่อยู่ที่นู่นอ่ะอยู่ที่เมืองเมืองแฟมอ่ะ เออตอนก็อยากให้พี่กลับมาใช่ไหมพี่ก็กลับมา
อ่าครับ
พอพอพี่กลับมา ใช่ก็อยู่กับ SMD ก็พี่ก็บอกแล้วว่าเป็นแก๊งสุดท้ายถ้าน้องตัดสินใจยังไง น้องว่าไงพี่ก็ว่างั้นถ้าน้องลากพี่ไปด้วยพี่ก็ไม่มีปัญหาพี่ก็พร้อมจะอยู่กับน้องอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ลากแต่ยังอยู่ที่เดิมนะ <laughs> อยู่ในเมืองเหมือนเดิมนะ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมสิอยู่ที่เดิมเพราะว่าเราเราเริ่มเล่นน่ะเราอยู่ด้วยกันน่ะเราไม่ได้เป็นแก๊งเว้ยเราเป็นประชาชนเราไปเราไปสไตล์ของเราคือไปปั่นไปปั่นคน
เออผมผมว่าอย่างนั้นนะมันหนุกแล้วคนดูอ่ะมัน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 รู้กับเราแล้วมันก็มันก็อยากดูสนุกอ่ะ
ก็ใช่ไงแต่หลังๆอ่ะ หลังๆอ่ะมึงก็ต้องรู้ตัวนะว่ามึงอ่ะก็ก็ก็เปลี่ยนไปเยอะหมายความว่า แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะแบบเจออะไรแบบหลายๆอย่างในเมืองอ่ะที่มันกดดันเราอ่ะกดดันมึงอ่ะที่แบบ
อืม
คือมึงคุยกับกูอ่ะแม้กระทั่งนอกเกมอ่ะมึงก็คุยเรื่องงานมึงก็คุยเรื่องเกมอ่ะมึงก็จะแบบพี่ผมมองว่าไดมอนด์เฮดมันอย่างงู้นมันอย่างงี้คือมึงมึงมึงแบบมึงต้องพักแล้วอ่ะนึกออกปะ
อืมครับ
อืม เพราะว่าบางทีตอนก็คุยแบบเออคุยแบบพี่อย่างนี้มันในประเทศมันอย่างงู้นมันอย่างนี้มันแบบมันเป็นแก๊งเนาะมันเราต้องรวมคนเราต้องอะไรเงี้ยมึงมึงก็รู้ก็ก็รู้ว่ามึงเครียดนะเว้ย พี่ก็รู้ว่ามึงเครียดแต่แบบเออพี่ก็เป็นห่วง ว่าแบบเออจะเป็นยังไงต่อไป แต่ถ้าน้องบอกว่าเออพี่เปา
ผมแบบกลัวแบบวันหนึ่งแบบว่าอ่ะ
เออ อืม
แบบผมออกมาแล้วผมเฮฮาปาร์ตี้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเล่นอยู่คน
เออ เออ
เดียวอย่างเงี้ยแบบหัวเราะอยู่คนเดียวแล้วแบบแบบปล่อยพี่งอมอยู่ในแก๊งเออพี่เข้ามาก็รับรู้แต่เรื่องแก๊งอาจจะแบบ
เออ
ปวดหัวนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ปวดหัวอยู่แล้วแหละพี่อืมคำว่าแก๊งอะแต่ว่าก็อยาก
เอา
ไม่อยากทิ้งพี่แบบปวดหัวคนเดียวไง
เอางี้ กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่ามึงเป็นความสุขของพี่ ถ้ามึงทิ้งพี่ไปอ่ะ พี่จะอยู่ยังไง เราไม่ได้อยู่ในฐานะสปอนเซอร์ ไม่ได้อยู่ในฐานะแบบ ลูกค้ากับเจ้านายอะไรกันนะเราอยู่ในฐานะพี่น้องกันไม่ใช่หรอ
ครับ ถูกครับพี่
ที่พี่เคยบอกอ่ะน้องก็คิดอย่างนั้นไม่ใช่หรอเออดังนั้นอ่ะเราก้าวเราอ่ะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะคนบางคนบอกพี่เปาว่าพี่เปามานู่นนี่นั่นแบบมากงมาเกาะอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
ครับ
เราเล่น story ด้วยกันอ่ะเล่นด้วยกันเล่นแท็กซี่ด้วยกันอ่ะเล่นด้วยกันผ่านมาต้องเท่าไหร่อะไรผ่านอะไรร้องห่มร้องไห้ก็ผ่านด้วยกันมาแล้วถูกต้องปะล่ะดังนั้นอ่ะเรื่องพวกเนี้ยแม่งแบบแม่งก้าวข้ามผ่านเรื่องพวกเหี้ยนั่นไปแล้วอ่ะก้าวผ่านเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ไม่รู้สปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรก็ไม่รู้
อืม
ดังนั้นอ่ะ มัน
มันไม่ต้องคิดในหัวหรอกมันไม่รู้กับเราหรอกพี่อันเนี้ยเรื่องเนี้ย
เออมันรู้กันสองคนอ่ะ ใช่ มันผ่านอะไรมาเยอะแล้วอ่ะ มันพี่ไม่สนใจหรอกคำจะพูดอะไรอ่ะแต่ว่าพี่มองว่าเออเราผ่านอะไรกันมาเยอะจริงๆมันกี่ปีแล้วอ่ะสองสามปีแล้วอ่ะที่อยู่ด้วยกันอ่ะดังนั้นอ่ะพี่มองว่า เออ
ประมาณเดือนสองเดือนน่ะเราออกไปเดือนสองเดือนเราก็ต้องกลับเข้ามาอยู่แล้วแหละพี่มัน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 ไปได้ไม่นานหรอกเพราะว่ามันก็ ให้มันปวดหัวแทนเราบ้างอ่ะ <coughs> นั่นแหละครับ วันไหนเราพร้อมหรือว่าแก๊งพร้อมอ่ะเห็นที่มันดีโดยการที่แบบไม่มีเราแล้วอ่ะ เราค่อยกลับเนาะพี่เนาะ
แล้วมันจะไหวเหรอวะ
มันก็ต้องไหวดิพี่มันมันไม่มันไม่ใช่มันมาอยู่เพื่อเราดิ มันคำว่าแก๊งอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ครับที่สภา
ได้ครับพี่ได้หมดครับพี่แล้วแต่
เข้ามาผมก็เนี่ยมาหาเล่นอย่างน้อยไปหาคุยนู่นคุยนี่หาทำอะไรเล่นอวบ เป็นตอรี่แบบคอมมูเอาก็ได้มันมันไม่ใช่แบบมาเฉพาะแบบเล่นแต่แบบแก๊งแก๊งแก๊งอะไรก็แก๊ง แก๊งกับคอมมูอ่ะเราอยากอยากคุยกับกลุ่มนู้นเนาะ
อืม
แต่ว่าแก๊งบอกว่าเอ้ยมาเช็คชื่อมานับนู่นมานับนี่
อ่า อ่า
ไปแก
ได้ ก็ถ้าจะให้ไปปั่นอ่ะไม่มีปัญหาขอแค่บอกเรื่องปั่นอ่ะพี่
เออหาคอมมูมัน
สบายสบายพี่ชอบอยู่แล้วสไตล์อย่างนั้นอ่ะพี่ก็เป็นแนวนั้นอยู่แล้วพี่ก็ไม่ใช่เป็นแนวที่แบบจะต้องมาเล่นแข่งต้องมานั่งบูทลงบูทลมไอ้เหี้ย ให้ไปบูทโคงบูทคนคุยอะไรก็ไม่รู้ชุบลำอยู่นั่นอ่ะ มันก็ไม่ใช่สไตล์พี่พี่ชอบพูดชอบ คุยชอบหัวเราะมากกว่า
อืม แหละครับก็ลองดูโดยการที่แบบไม่มีเราเรา
เกาซิพี่อยู่
หาอะไรเล่นเนี่ย
พี่อยู่ได้ ถ้ามึงอยู่กับกูกูอยู่ถ้ามึงอยู่กับกูกูอยู่ได้ถ้ามึงโซโล่เดี่ยวพี่มองว่าเออมึงหนีพี่ไปด้วยพี่รับรองว่าพี่
ใช่ใช่ใช่
เราทำให้เราแบบมีเสียงของเราด้วยกันพี่จัดการได้ไม่มีปัญหามึงก็รู้เราก็รู้เราเล่นด้วยกันมาเท่าไหร่แล้วเล่นคู่อะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม ได้ครับพี่ปะงั้นหาเดี๋ยวหาชื่อเขียวให้ พรุ่งนี้ค่อยมาบอกลาน้องๆกัน มันมันต้องไปรอดอยู่แล้วล่ะพี่ เพราะว่าถ้ามันไปไม่รอดอ่ะ มันไปไม่รอดแสดงว่ามันไม่ได้ทำเพื่อเราเว้ยพี่ เอ้ยมันไม่ได้ทำเพื่อแก๊งเว้ยมันมันทำเพื่อเราสองคน
เอาดีสัตว์ เอามึงก็มึงไปกับกูกูก็ปั่นมั่วซั่วหมดอะไอ้เหี้ย
พี่เก็บรถแป๊บนึง
เออ มันก็นั่นแหละมันก็เป็นแบบ
พี่หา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 ใครอยู่ในเมืองอีกบ้างมีใครอยู่
วะ ว่าไง ไอ้หมึกไงไอ้หมึก
ไอ้ไอ้หมึกมันไม่ให้มันไม่ให้ผมออก พี่ต้องหาคนอื่นที่แบบว่าแบบมาแทนชื่อเขียวได้
ถ้าถ้าถ้ากูโทรบอกไอ้หมึกเนี่ยว่ากูออกด้วยเนี่ยมันมันร้องเลยนะ
มันโอ้เราไม่ได้หนีแก๊งไงพี่เราไม่ได้ยุบแก๊ง
อ่ะเดี๋ยวกูโทรบอกมันก็ได้
มันให้ออกพรุ่งนี้ เชื่อผมมันให้ออกพรุ่งนี้ มันให้ออกแต่ให้ออกพรุ่งนี้
ให้มันมาให้มันมาสภามันจะไม่รู้เรื่องพี่มันตอนแรกมันคิดว่าพี่อ่ะจะช่วยมันเต็มที่เลย
โอเค
ถามมาดู
ไอ้หมึกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ training ครับกำลังนั่ง test คนใหม่อยู่
เทคคนใหม่อยู่เหรอมาสภาไหม
ครับ ทำไมอ่ะ
พี่ตอนเรียกพี่ตอนเรียก
ไปตอนเรียกผม
เออ แป๊บหนึ่ง
มีเรื่องอะไรปะเนี่ยพี่
มาแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่ง
โอเค
ไอ้ตอนตอนมึงมึงมึงบอกนะมึงบอกนะ กูไม่กล้าบอกมันว่ะ มันเทสคนใหม่เข้าแก๊งอยู่เนี่ย บัตรออกกูก็ยังไม่มี เออเอาไป